สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปิ่นอุมาจิตหาญ รหัสประจำตัว 643701059 หมู่เรียน 25.7 สาขาวิชา รัฐประศาสนศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม ซึ่งวันนี้นะคะ ดิฉันค่ะ มีวิดีโอให้ทุกๆท่านนะคะ จะได้รับชมและรับฟัง ถ้าหากพร้อมแล้วนะคะ ไปรับชมและรับฟังกันได้เลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวเชิญเด็กๆเชิญผู้ปกครองที่หน้าจอพร้อมๆกันหน่อยเพราะว่าบ้านหลังนี้ลูกเขาก็เรียนออนไลน์เหมือนกันคุณผู้ชมแล้วทีนี้คุณแม่บอกว่าได้ยินเสียงเหมือนเป็นเสียงคือเสียงลูกเรียนน่ะใช่แต่เหมือนเสียงด่ายังเข้าใจอยู่เลยว่าโอ้โหเด็กสมัยนี้ด่ากันแบบนี้เลยเหรอไม่ตั้งใจเรียนเหรอแต่พอคุณแม่เดินมาดูปั๊บเด็กไม่ได้ด่ากันนะคะคุณผู้ชมคุณครูที่สอนเนี่ยส่งเสียงด่ามาถึงนักเรียนที่นั่งเรียนอยู่ค่ะ
แต่เทอมเนี้ยกูบอกเลยกูมีเวลา กูจะลากให้มึงติดศูนย์อยู่อย่างนี้แหละ กูทนมามากแล้ว ทำตัวอย่างนี้ทำงานอย่างนี้เรียนสภาพทำตัวเองแบบเนี้ยมึงสมควรได้เกรดอะไร ไปคิดดูนะถ้าไม่มีสมองก็ใช้หัวแม่คิดก็ได้ เพราะเขาใจดีก็ยิ่งทำตัวเอ้ยเดี๋ยวก็ผ่าน
อันนี้เป็นเพียงแค่ส่วนเดียวเท่านั้นเองนะคะคุณผู้ชมที่คุณแม่นั้นแอบถ่ายเอาไว้โดยคุณแม่บอกว่าตอนแรกที่ลูกมาเล่าให้ฟัง แม่ไม่เชื่อหรอกค่ะคุณแม่ไม่เชื่อว่าคุณครูจะมีพฤติกรรมแบบนี้จนกระทั่งตัวเองเดินมาได้ยินกับหู คือคุณแม่เข้าใจว่าเด็กเนี่ยด่ากันแม่ก็เลยเดินมาดูแม่บอกว่าแม่สะอึกเลยค่ะคุณครูเนี่ยด่ากราดอัดคลิปไว้ได้แค่2 นาทีเองแม่ไม่ไหวแล้วแม่รู้สึกเอือมมากๆคุณแม่บอกว่าด่าไปครึ่งคลาสยังไม่เริ่มเรียนเลยมีแต่ด่ากับด่าจริงๆแล้วพอเอาเรื่องนี้เข้าไปคุยกันในกลุ่มไลน์เนี่ยคุณครูที่มีการต่อว่านักเรียนบอกคุณแม่ลบคลิปเลยนะถ้าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะฟ้อง คุณครูฟ้องได้นะคะความผิดที่ตัวเราคนไม่เกี่ยวข้องไม่จำเป็นต้องรู้แต่คุณแม่บอกว่าที่ครูด่านะครูด่าทั้งหมดนะคะไม่ใช่ด่าแค่น้องคนเดียวเนี่ยด่าแบบเหมารวมเลยแม่หนูยังไม่เคยด่าขนาดนี้เลยค่ะอันนี้คือทางสิ่งที่เด็กนักเรียนก็มีการโต้ตอบกลับไปทีนี้เนี่ยคุณครูตอบกลับมาคำหนึ่งคุณผู้ชมหูผู้ปกครองสะอึกเลยบอกว่าเธอเนี่ยทนกับครูแค่คนเดียวแต่ครูเนี่ยต้องทนกับพวกเธอทั้ง35คนเลยนะคุณแม่บอกว่าเหตุการณ์นี้แม่ผิดหวังมากๆส่งลูกสาวไปเรียนนี่โรงเรียนเดียวกับแม่ตอนสมัยเด็กๆด้วยนะแล้วคุณครูมามีพฤติกรรมพูดจาแบบนี้แม่ว่ามันเกินไปค่ะ
มึงติด
ก็เคารพนะคะ แต่ว่า มันแต่ความรู้สึกมันเปลี่ยนไปอ่ะ มันเปลี่ยนไปจากที่ได้ยินคำพูดครูเนี่ยได้ยินกับหูเองก็เลยมันเปลี่ยนไปแล้วอ่ะ ครูคนอื่นอ่ะดีนะอะไรเงี้ยลูกเราดื้อเราซนเขาก็ยังมาตามลูกเราไปเรียนอะไรเงี้ย แต่โหครูคนนี้เล่นแบบด่าเหมารวมทั้งห้องเลย ไม่โอเคอ่ะกับครูคนนี้เขามีกลุ่มเรียนดีกับเด็กไม่เรียนดีค่ะแต่เด็กที่เรียน ดีเขาก็ไม่เห็นด้วยนะคะครูพูดครูว่าทุกครั้งเขาก็ไม่เคยตอบโต้อะไรอย่างเงี้ยแต่รอบนี้เขาก็บอกว่าครูพูดแรงมากมันไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวเขาเองอะเนาะแต่พอดีเราได้ยินมันรู้สึกกับตัวเราเองอะ ลูกอะดุได้ตีได้ว่าได้แต่ว่าคำพูดของคุณต้องมีวิธีในการพูดกับเด็กก็คือเด็กๆก็มันก็กังวลอะนะเพราะว่าเกิดเหตุการณ์นี้มาเด็กๆก็ไม่คิดว่าแม่จะออกมาโพสต์คลิปแบบนี้ จะทำยังไงโรงเรียนก็ไม่น่าจะให้เราบอกนะว่าโรงเรียนต้องทำยังไงเพราะว่ามันก็ต้องมีการแก้ไขแต่เอาความรู้สึกของเรานั้นเราก็ไม่อยากให้ครูคนนี้สอนคณิตศาสตร์ในห้องแล้วอะอยากให้เปลี่ยนครูคนใหม่
ซึ่งคุณแม่ก็บอกนะคะว่าคุณครูเนี่ยบอกว่าเด็กพูดจาไม่เหมาะสม ถามกลับเลยว่าแล้วที่
กูมีเวลา กูจะลากให้มึงติดศูนย์อยู่อย่างนี้แหละ
คุณครูพูดมากับเด็กเนี่ยมันเหมาะสมหรือเปล่าแต่เรื่องนี้ชาวเน็ตเหมือนจะแบ่งออกเป็นสองฝ่ายนะคุณ
กูทนมามากแล้ว ทำตัวอย่างนี้ทำงานอย่างนี้เรียนสภาพทำตัวเองแบบเนี้ย
บางฝ่ายก็บอกว่าเข้าใจคุณครู เข้าใจว่าบางทีเด็กเนี่ยไม่ได้ตั้งใจเรียนก็เลยต้องมีการอบรมสั่งสอนแต่อีกฝ่ายหนึ่งก็มองว่าคุณครูนะอบรมสั่งสอนได้
มึงสมควรได้เกรดอะไร ไปคิดดูนะถ้าไม่มีสมองก็ใช้หัวแค่คิดก็ได้ พอเขาใจดีก็ทำตัว
แต่รูปแบบคำพูดมันก็สามารถเลือกได้เหมือนกันว่าจะใช้คำแบบไหนวิธีการแบบไหนไม่ใช่ด่ากราดด้วยความโมโหแบบนี้ค่ะ
เฮ้ย
จากคลิปวิดีโอข้างต้นนะคะ เป็นการกระทำละเมิดของเจ้าหน้าที่หรือไม่ ในมาตรา 420 นะคะ ผู้ใดจงใจหรือกระทำประมาทเลินเล่อนะคะ ต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมายให้ถึงแก่ชีวิตก็ดี อนามัยก็ดี เสรีภาพก็ดี หรือจะเป็นทรัพย์สินหรือสิทธิอย่างหนึ่งอย่างใดก็ดี ท่านว่าผู้นั้นค่ะจำเป็นต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทน ซึ่งในคลิปวิดีโอดังกล่าวนะคะ คุณครูท่านนี้ได้ทำการด่ากราดเด็กนักเรียนค่ะ เป็นการละเมิดสิทธิของเด็กนักเรียนนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่หรือไม่ ตามมาตรา 4 นะคะ เจ้าหน้าที่หมายความว่าพนักงาน ข้าราชการ ลูกจ้าง หรือเป็นผู้ปฏิบัติงานในเครือรัฐอื่นๆนะคะ คุณครูท่านนี้ค่ะ ได้สังกัดอยู่ในโรงเรียนรัฐแห่งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ดังนั้นคุณครูท่านนี้เป็นเจ้าหน้าที่ค่ะ ปฏิบัติหน้าที่อยู่หรือไม่ จากคลิปวิดีโอข้างต้นนะคะ คุณครูท่านนี้อยู่ในระหว่างการสอนหนังสือผ่านช่องทางออนไลน์ให้กับนักเรียนคนดังกล่าว ดังนั้นคุณครูท่านนี้จึงปฏิบัติหน้าที่อยู่นะคะ ผู้เสียหายต้องฟ้องร้องต่อหน่วยงานที่เจ้าหน้าที่สังกัด จากคลิปวิดีโอข้างต้นนะคะ คุณครูท่านนี้ได้สังกัดอยู่ในโรงเรียนรัฐแห่งหนึ่ง ดังนั้นในคลิปวิดีโอญาติของผู้เสียหายได้ทำการฟ้องที่โรงเรียนรัฐแห่งนี้ ซึ่งคุณครูท่านนี้ได้สังกัดอยู่ในงานนี้อยู่ หน่วยงานได้จ่ายค่าเสียหายแล้ว สามารถไล่เบี้ยเงินกับเจ้าหน้าที่ได้หรือไม่ จะสามารถไล่เบี้ยเงินได้ก็ต่อเมื่อ เจ้าหน้าที่กระทำการผิดแบบ 1. จงใจ 2. ประมาทเลินเล่อ มาตรา 8 วรรค 2 สิทธิเรียกให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนตามวรรค 1 กล่าวว่าจะมีได้เพียงใดให้คำนึงถึงระดับความร้ายแรงแห่งการกระทำและความเป็นธรรม โดยยึดเป็นเกณฑ์ โดยมิต้องให้ชดใช้ค่าเสียหายเต็มจำนวนก็ได้ จากคลิปวิดีโอดังกล่าว คุณครูท่านนี้ได้ทำการด่ากราดเด็กนักเรียนด้วยถ้อยคำที่หยาบคายทำให้เด็กนักเรียนคนดังกล่าวไม่พอใจ ในกรณีนี้นะคะ โรงเรียนรัฐแห่งนี้สามารถไล่เบี้ยเงินจากคุณครูท่านนี้ได้ โดยให้คำนึงถึงระดับความร้ายแรงแห่งการกระทำและเป็นธรรมต่อคุณครูท่านนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ